Fullsense ยุคบูรพาเป็นโค้ชที่ดีไหมครับโอ้กากหมาเลยครับ โค้ชประมาณนั้นไม่ทำเฮียนั่งดูแต่สาว stream แผนหาแผนหาอะไรไม่ดูตรงนั้น กูมีแต่คลาสสิกเฮ้ยอะไรเต็ม minimap เลยดูดิ เฮ้ย the enemy trap right this
Right here.
on my on my ping trap right this
เฮ้ยลงไป
เฮ้ยดูดูเกมดิดูเกมดิ
Right here.
มึงดูเกมดิเฮียเอ้ามึงดูเกมเนี่ยสองพันยี่สิบสองเนี่ย Valorant เนี่ย
Can you ult Bri?
ไม่เวทเลยที่กูไปแล้วเพื่อน
Backside.
Hello.
อุ้ยเสียดายว่ะไอ้สัตว์
Hello.
เสียดายสัตว์
Are you watching bro? Hello.
เอาถ้าคนแบดแบดแบดใช่ไหม
โอเค มันไม่ใช่ข้อผิดพลาดครับอันนี้
Get out of my way.
One B, one B, one mid link.
Oh shit.
เฮ้ย
I know exactly where you are.
Satchel out. Satchel out.
เต้เต้
จะรีบ
เต้
อยู่นี่ไง
ไอ้เหี้ยสะดุ้งเป็นแม่หลอกทองไอ้สัตว์
ข้างหลังกูยัดแม่
ว่าพี่ก๊อฟดิโคตรเข้ากับเพลงอ่ะวุ่นวายสัตว์อ่ะอะไรก็ไม่รู้แล้ว มาดิมาดิดื้อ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 
Spike planted.
มาดิโอ้สุดยอดครับไม่ต้องกู้ไม่ต้องกู้ไม่ต้องกู้
เมื่อคุณแพ้ Valorant มากเกินไป
อืมนี่จะช่วยหมูความมันบอก จี จี อ่ะ easy เรื่องของความบอกง่ายโอ้ Diamond three Hello Oh my god ที่เริ่ม I'm Diamond three bro ที่เริ่มที่เริ่มที่เริ่มขอกูขอเลน่าเหอะตาเนี้ยได้ไหมตาสุดท้ายเลยเฮ้ยสุดท้ายอะไรกดเลยครับดีพี่เลน่าน้องไม่ไหวแล้ว <coughs> นั่นด่านนี้ด้วยในเมื่อทีมมันไม่ค่อยยิงกันเดี๋ยวกูยิงเองเฮียแม่ฉุนแล้วไอทีไปเล่นควันไปมึงอะทีกด
มา reset reset ละนี่คือ reset ละ หาเว้น
อัดดีอีกแล้ว
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ
ทีมในฝัน การดูเอเปกเจปัตที
เป็นไงไอ้เหี้ยโยบีบี เสียเชิงครับ
ทีมเอาฮานี่ว่าทีมเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าเสียเชิง
ที่ได้วินนี้คือโมเมนตัมเราเลยนะเวที บอกเลย
เดี๋ยวดิ
โอ้โหแล้วน้องกูแม่นด้วยดิรอเป้าแบบเนี้ยไม่เคยพลาด
ถอยก่อน อาการไม่ค่อยดี มันน่าจะเจ็บอยู่เมื่อกี้
แค่แรง
เข้าหัว
ใช่ครับแค่แรงครับพี่ พี่ผมด่ามันยังไงผมไม่ได้ด่ามันเลยผมพูดใน stream ผม หรือมึงจะเอาด้วยอะไรหน้าหีแค่แรงพ่อมึง แอตตากูหนักมาก เฮ้ยคนไทยปะเนี่ย ถ้าคนไทยขอโทษครับ
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อชนะสตรีมสไน
ไอ้ควายโง่ โง่ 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 ขอโทษครับ มันมันแถบหาพ่อมันสองอันตรงนั้นนะ มึงว่าจะชนะไหมเกมเนี้ยกูถามจริง มึงดูไอ้ควายแถบดิ มันแถบหาพ่อหาแม่มึงที่ เอ สองอันไหนครับเฮียฉุนแล้วยิงกับตัวเองแม่งเลยเฮีย
Backside, backside. Take my operator guy.
เฮียโง่ชิบหายสัตว์
I alone on C. Thank you, Astra.
แม่งควายนรกเลยไอ้เฮียควายฉุนมายิง
Where you going, Astra?
ไอโดนไอโดน
กลัวผมก็กลัว
Two more, two more.
กูจะโดนทำไมวะถ้ามึงเล่นอย่างเงี้ย
Get my gun, get my gun. Phantom. Phantom shirt.
ไอ้เหี้ยกูจะโดนทำไมวะถ้ามึงจะเดินนำกูโดนกูอะ
Ah, fuck.
กูไม่ซื้อโดนเกมนี้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ประหยัดตังค์กูด้วยสัตว์
โง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วพอกูโดนเสร็จไอ้เหี้ยเดินมายิงกูอีกยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวหวังกูจะซื้อโดนเขาจะเปล่า
ไอ้ไอ้โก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 
กูไม่ซื้อโดนแค่นั้นแหละ
B C C G.
Player standing.
เหี้ย
Spike planted.
ไม่เข้ามากูไม่หามึงเอง นะโมตัสสะภะคะวะโต
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรงงๆกูเห็นนี่อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ว่ะไอ้เหี้ย
ขอโทษครับ พี่อมอะไรอยู่ในแก้มเหรอครับอมแม่มึงอยู่ครับน้องข้างนี้แม่มึงข้างนี้พ่อมึง
เหรอ
ว่าไงพี่
เอาละ
ดูตัวทีมผมลอยไปก่อนผมแบกให้ดูเฮ้ยตายไปเลยไอ้เหี้ย กูลืมไปเหี้ยเอ้ยมันตกที่สูงไม่เป็นไร ไอสัตว์ เห็ดแม่งหัวใจวายหัวใจก็วาย
Side.
Jett half Jett half
เฮ้ย
Maybe one heaven, one city, chamber.
ฮะ
Chamber go city, I swear.
เอาไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
Go city, last seen. Okay, never mind.
Take off take off take off
Wait, wait, wait.
มันอยู่กับกูได้ไงอ่ะ
ไอ้ไอ้
ไอ้ไอ้
เฮ้ย
เบอร์
What the fuck?
I follow you, boy, I follow you.
Y F K What the fuck?
โอ้ย
What the fuck this game?
Why you trolling อ่ะ